นะครับหลังจาก อี พี ห้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทำงานขั้นต่อไปนะครับใน อี พี หก นี้นะครับก็เป็นการที่เราส่งงานนะครับให้กับช่างนะครับหลังจากที่เราได้แบบเหรียญแล้วนะครับหลังยันมงกุฎพระเจ้านะครับหลังยันเสือตะปบทรัพย์แล้วก็หลังยันพญานาคราชม้วนตัวเป็นเลขหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะส่งงานให้กับช่างนะครับ งานแรกเนี่ยนะครับเป็นงานเขียนแบบนะครับงานเขียนแบบที่ เป็นช่างนะครับเป็นช่างผมใช้ช่างหวานนะครับในการออกแบบเขียนแบบนะครับนี่ครับเป็น แบบที่เป็น สองมิตินะครับนี่คือทำแบบสองมิตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ส่งงานนะส่งต่อไปยังอีกช่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่างกี้นะครับช่างกี้เนี่ยจะทำเกี่ยวกับงาน สาม ดี แล้วก็งานเดินเพจนะฮะแล้วก็งาน เ, เกี่ยวกับ ลงบล็อกนะครับงานเดินเพจลงบล็อกจะเป็นช่างกี้ที่ผมให้ทำนะครับ ช่างแรกเลยผมเป็นช่างเอิร์ฟใช่ไหมฮะช่างสองเนี่ยเป็นช่างหวานเขียนแบบช่างสามนะครับเป็นช่างกี้ดูครับว่าผมใช้กี่ช่างนะครับในการทำงานนะครับให้ช่างกี้เนี่ยเขาดูดินน้ำมงน้ำมันแล้วผมก็ไปตรวจนะครับไปส่องไปเช็คด้วยตัวผมเองทุกกระบวนการเราเช็คละเอียดมากเราทำงานค่อนข้างนานนะครับงานผมจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็นานมากครับทำให้ผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะรับลูกค้าได้เยอะนะครับเพราะว่าความสามารถในการทำเนี่ยผมมันช้าและเวลาผมตีเหรียญทำงานแบบแต่ละครั้งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า ช่างแต่ละช่างเนี่ยไม่ได้ใช้คนเดียวครับผมใช้เยอะมากอ่ะหลังจากที่เราได้แบบมาแล้วนะครับผมเองเนี่ยนะฮะก็ไปแต่งต่ออีกครับนะครับอ่ะผมเองก็จะส่งงานที่เป็น สาม ดี ให้กับช่างด้วยนะครับส่งงานเนี่ยที่เป็น สาม ดี เนี่ยให้กับช่างด้วยเพื่อว่าให้ช่างเนี่ยได้ดูรายละเอียดนะครับพื้นผิวหน้าของหลวงปู่หน้าตาเป็นยังไงเพราะช่างเองเนี่ยเขายังไม่เคยไปกราบหลวงปู่นะครับผมจะต้องเล่าให้เขาฟังว่าหน้าตาเป็นยังไงส่งภาพด้านซ้ายด้านขวาเพื่อถ่ายทอดให้กับช่างที่จะแต่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยช่างก็ค่อยๆแต่งครับนะครับแต่งโดยใช้มีดเกานะครับใช้เครื่องกอทีละนิดละนิดอันนี้เป็นช่างฝีมือนะครับที่ผ่านการทำงานมาโอ้โหกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับที่ผมใช้ช่างช่างนี้นะครับนี่ครับก็พอช่างแต่งเสร็จนะครับเรียบร้อยช่างก็จะส่งมาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ไปส่อง ส่องเสร็จปุ๊บนะครับผมกลับมาตี ตะกั่ว ลองพิมพ์ตีตะกั่วลองพิมพ์ปุ๊บเราก็จะวงให้เห็นไหมฮะเนี่ยผมจะวงว่าตรงนู้นต่ำไปตรงนี้สูงไปตัดตรงนี้แต่งตรงนี้เพิ่มถ้าไม่ดีเนี่ยเราจะลบและโละบล็อกใหม่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่างานใกล้เคียงและเริ่มแต่งได้เข้าที่ผมก็จะค่อยๆแต่งและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ complete คือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะไปดูด้วยตัวผมเองนะครับ พองาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไปดูด้วยตัวผมเองว่าอ๋อตัวหนังสือเส้นเสี้ยนพื้นเหรียญขัดแล้วแอ่งกระทะเป็นยังไงขอบเหรียญเป็นยังไงทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็ นำมา ชุบต่อนะครับ ช่างผมนี่เยอะเลยนะเยอะมากเลยนะมาช่างชุบนะครับชุบงาน เป็นโรงชุบงานอันที่หกนะครับอันที่เจ็ด ส่งนะครับตีตะกั่วและส่งแบบตัวตัดอีกเจ็ดคนนะฮะเจ็ดคนสุดท้ายก็เอามาที่ผมนะครับเอามาที่ผมก็คือเป็นคนที่แปดที่จะมาตีตัวอย่างดูขอบตัดนะครับดูรายละเอียดก็ คือใช้เขาเรียกว่าทรัพยากรเยอะมากในการทำงานแต่ละรุ่นของผมนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยถึงไม่สามารถที่จะรับงานคนอื่นได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะความสามารถในการทำงานผมเนี่ยมันช้าเพราะผมเป็นคนทำงานที่ใส่ทั้งจิตวิญญาณใส่ทั้งหัวใจใส่ลงไปในเหรียญนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่คัมภีร์เนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้เหรียญนะครับ หลังจากที่เราได้เหรียญแล้วเราก็ตัดเหรียญส่งไปยังนี่ครับ โรงกล่องเพื่อทำกล่องอีกนะครับทำไดคัดกล่องนะครับหลังจากนั้นก็มาวางแผน process นะครับการทำงานในโรงงาน นะครับและนะครับหลังจากที่เราได้แบบเรียบร้อยนะครับผมเองเนี่ยก็จะ วางแผนที่จะนะครับ ออกแบบ รายการนะครับผมเองหลังจากที่เหรียญทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะเริ่มวางแผนที่จะออกแบบรายการ